สวัสดีตอนเช้าวัน จันทร์ที่ 10 มกราคมนะครับ ก็ เริ่มที่ในส่วนของตัวภาพรวมตลาดหุ้น ต่างประเทศในการเคลื่อนไหวในวันศุกร์นะครับ ตลาดหุ้น ภูมิภาคนะครับ ก็ใน ภาพรวมเคลื่อนไหวบวกลบคละเคล้านะครับ โดยในส่วนของตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ปิดปรับตัวลงไปลบ 0.18% นะครับ ในส่วนของตัว ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ ก็ถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่ม เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ ตลาด อย่างไรก็ดีก็ปรับลงเพียงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากมีการเข้าซื้อในกลุ่มอสังหานะครับ ท่ามกลางความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนจะ ผ่อนคลายกฎระเบียบใน ภาคส่วนดังกล่าวนะครับ ด้านฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับ ก็ปิดปรับตัวขึ้นนะครับ บวกไป 1.82% นะครับ จาก แรงซื้อของ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็อสังหานะครับ ฝั่งตลาดหุ้น นิกเกอิของญี่ปุ่นนะครับ ใน วันศุกร์ก็ปิดค่อนข้างทรงตัวนะครับ อยู่ที่ติดลบเล็กน้อยลบ 0.03% นะครับ ก็ยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวโควิดนะครับ ที่พุ่งขึ้น ก็บวกบัง ปัจจัยบวกเรื่องแรงซื้อแรงช้อนซื้อหุ้นราคาถูกนะครับ หลังดัชนี ร่วงลงเกือบ 3% ในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ปิดในแดนบวก แรงซื้อก็มาจาก หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวดัชนีนะครับ ปรับตัวขึ้นบวก 1.18% ตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ เป็นภาพการฟื้นตัวนะครับ ในวันศุกร์มีแรงซื้อจากที่ปรับตรงลงมาเรื่องกังวลเฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่พุ่งขึ้นในอินเดียนะครับ กดดันดัชนีปรับลงวันพฤหัส แล้วก็ฟื้นตัว rebound ในวันศุกร์นะครับ หุ้นกลุ่มพลังงานพุ่งขึ้นนำตลาดนะครับ ดัชนี บวกไป อยู่ที่ 0.24% ด้านการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปก็ ปรับตัวลงในคืนวันศุกร์นะครับ เนื่องจากนักลงทุนก็ มีแรงเทขายออกมานะครับ จากวิตกทั้งเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงยอดผู้ติดเชื้อโควิดที่พุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ มี ตัวเลขจ้างงานสหรัฐที่ออกมาอ่อนแอก็กดดันในส่วนของตัว ภาวะตลาดโดยรวมด้วยนะครับ ดัชนี Stoxx 600นะครับ ปรับตัวลงไปลบ 0.39% CAC 40 ของเศสนะครับ ปรับตัวลงไปลบ 0.42% แล้วก็ DAX เยอรมันนะครับ ปรับตัวลงไปลบ 0.65% ฟุตซี่100นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก 0.47% ตลาดหุ้น สหรัฐนะครับก็ ตัวดาวโจนส์นะครับปิดปรับลงเล็กน้อยนะครับลบ 0.01% S&P 500 นะครับปรับตัวลงไปลบ 0.4% NASDAQ นะครับปรับตัวลงไปลบ 0.96% ก็ ยังมีความวิตกนะครับเกี่ยวกับ ทั้งเรื่อง ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดนะครับรวมถึงการแพร่ระบาด ของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับก็ยังเป็น ปัจจัยที่ถ่วงตลาดอยู่นะครับรวมถึง ใน คืนวันศุกร์ก็มี ตัวเลข การจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับที่ ออกมาเพิ่มขึ้นเพียง 199,000 ตำแหน่งนะครับในเดือนธันวาคมซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ว่าจะอยู่ถึงระดับประมาณ 422,000 ตำแหน่งนะครับตลาดก็ เลยขาดปัจจัยหนุนนะครับแล้วก็เป็นภาพของการ เคลื่อนไหวในแดนลบต่อนะครับมาที่ ตัว ราคาน้ำมันนะครับก็ปรับลงเล็กน้อยนี่คือวันศุกร์นะครับลดลงไปประมาณ 0.5 เหรียญนะครับก็ มีปัจจัยกดดันเรื่องตัวเลขการจ้างงานนะครับก็เป็นปัจจัยกดดันด้านอุปสงค์นะครับมาเช้านี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ปรับตัวลงไปลบ79จุดนะครับตลาด เอเชียที่เปิดแล้วนะครับเกาหลีใต้ปรับตัวลงไปลบ 1.4% นะครับส่วนตลาด หุ้นญี่ปุ่นนะครับปิดทำการในวันนี้มาที่แนวโน้มเซ็ตนะครับเมื่อวันศุกร์ก็ ฟื้นตัวนะครับ หลักๆก็มีตัวพวกกลุ่มพลังงานนะครับที่ปรับขึ้นตามราคาน้ำมันนะครับที่ฟื้นตัว แต่ว่าโดยรวมก็ยังมีปัจจัยกดดันจากเรื่องของสถานการณ์โอมิครอนนะครับหรือว่าการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศที่ ผู้ติดเชื้อเนี่ยเร่งตัวขึ้นนะครับเป็นปัจจัยที่ ถ่วงตลาดอยู่นะครับสุดท้ายแล้วก็ปิด บวกเล็กน้อยนะครับบวกไปประมาณ4จุดกว่าๆนะครับหรือว่า 0.28% มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 89,000 ล้านบาทนะครับก็นักลงทุนต่างชาตินะครับซื้อสุทธิอยู่ที่ 1.8 พันล้านนะครับส่วนนักลงทุนสถาบันประเทศนะครับขายสุทธิอยู่ที่ 2.7 พันล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็ มองในส่วนของตลาดก็ยังคงเผชิญปัจจัยกดดันหลักอยู่นะครับจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับแต่ว่า มอง นักลงทุนในตลาดน่าจะตระหนักนะครับก็คือเฝ้าติดตามตัวเลขอย่างใกล้ชิดแล้วก็อาจจะเข้าซื้อขายแบบระมัดระวังอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตื่นตระหนกนะครับดังนั้นคาดว่าการปรับลงของดัชนีนะครับก็น่าจะมีแรงซื้อ ที่เข้ามาช่วยประคองอยู่นะครับก็ มองแถวแนวรับนะครับบริเวณ 1638 ถึง 1648 นะครับก็มีโอกาสจะฟื้นตัวได้นะครับแนวต้านอยู่ที่ 1665 นะครับทะลุผ่านได้จะเห็นการฟื้นตัวชัดขึ้นนะครับแล้วก็มีแถว จุดสูงเดิมนะครับอยู่ที่บริเวณ 1676 นะครับตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็อาจจะใช้โอกาสสำหรับการอ่อนตัวนะครับเป็นจุดใน การเข้าซื้อนะครับโดยในส่วนของตัวหุ้นที่ เราแนะนำนะครับถ้าเป็นพอร์ตหลัก ยังคงสัดส่วนหุ้นไว้ที่ 50% นะครับโดย 25% ในหุ้น blue chip นะครับอย่าง KBank GPSC InTouch ศุภาลัยนะครับแล้วก็ อีก 25% นะครับก็ จะแนะนำหุ้น Top Pick 10 ตัวใน Yearbook ปีนี้นะครับก็ จะมี KBank อมตะ Zen LH นะครับ Gulf แล้วก็ตัวพวกกลุ่ม New S Curve นะครับจะเป็น Delta Advance One นะครับ Secure แล้วก็ XPG นะครับส่วน Weekly Portfolio นะครับก็ เก็งกำไรน้ำหนักไม่เกิน 25% นะครับใน หุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวภาวะเงินเฟ้อนะครับเช่นราคาเนื้อสัตว์ที่มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับก็แนะนำ TU แล้วก็ GPT นะครับ แล้วก็พวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับที่มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับก็จะเป็น TVO นะครับ ซึ่งก็แนะนำเป็นหุ้นแนะนำประจำวันด้วยนะครับที่มอง ได้อานิสงส์จากราคากากถั่วเหลืองที่ปรับ ขึ้นนะครับตามราคาถั่วเหลืองโลกนะครับเนื่องจาก ปัญหาภัยแล้งในอเมริกาใต้นะครับกดดันผลผลิตออกมาต่ำนะครับซึ่งก็จะดีต่อผลประกอบการในไตรมาส 1 ปีนี้นะครับแล้วก็ยัง จ่ายปันผลในระดับที่ดีด้วยนะครับสำหรับตัว TVO ด้าน ทิศทางแนวโน้มราคานะครับก็ สร้างฐานได้นะครับแถวบริเวณประมาณ30 บาทต้นๆนะครับแล้วก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ รับแนวรับก็ใช้แนวรับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ31 บาทนะครับ ด้านแนวต้านนะครับ มี อยู่ที่แถวบริเวณ 32.5 33.5 แล้วก็ 34.50 บาทตามลำดับนะครับก็ แนวต้านขยับทีละ1บาทนะครับตามที่ได้ มองไว้นะครับส่วน ด้านประเด็น สำคัญอื่นนะครับก็ ตัวศบคนะครับเพิ่มจังหวัดพื้นที่สีส้มนะครับจาก39เป็น69จังหวัดนะครับก็ แต่ว่ายังคงนำร่อง ท่องเที่ยวจังหวัดสีฟ้าตามเดิม8จังหวัดนะครับแล้วก็ ยันไม่ล็อกดาวน์ประเทศนะครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยังเดินหน้าต่อได้นะครับ